เมื่อเราเลือกเทมเพลตที่ต้องการ Copy นะคะ ให้กดที่จุด 3 จุดค่ะ แล้วก็กดที่ Copy จากนั้นเปลี่ยนชื่อ Appsheet ของเรานะคะ ตามที่ต้องการ แล้วก็กดที่ Copy App ค่ะ จากนั้นก็รอ Appsheet นะคะ Copy สำเนาสักครู่นะคะ จะต้องรออัปโหลดให้ถึง 100% นะคะ อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มากดที่คำสั่ง Data ค่ะ จากนั้นกด View Data นะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อ Google Sheet ค่ะ จะได้ไม่ซ้ำกับตัวที่เรา Copy มา ใส่ไปเลยนะคะ เป็นชื่อเราก็ได้ค่ะ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มากดที่เมนู Admin ค่ะ แล้วก็กดตรงลิงก์สีเขียวนะคะ เพื่อจะเข้าไปสู่ Looker Studio ค่ะ จากนั้นเราจะทำสำเนา Looker Studio นะคะ โดยกดที่จุด 3 จุดค่ะ แล้วก็กดที่คำสั่งทำสำเนา ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าคัดลอกรายงานได้เลยนะคะ รอทำการดาวน์โหลดสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วสำเนาของ Looker ที่เรา Copy มา ก็จะโชว์ขึ้นมาอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ทำการเปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะ เปลี่ยนเป็นชื่อให้เหมือนกันนะคะ ทั้ง 3 อัน เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำการลิงก์ข้อมูลค่ะ ให้ตรงกับชื่อ Google Sheet ที่เราได้ทำการ Copy มานะคะ เมื่อเราเลือก Spreadsheet ได้แล้วนะคะ เราก็มาเลือกชีตหรือแผ่นงานให้ตรงกับต้นฉบับนะคะ ต้นฉบับคือ OEE เราก็ต้องเลือกชีต OEE ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วกดเพิ่มรายงานได้เลยค่ะ ใน Looker Studio ทุกจุดที่แสดงผลนะคะ จำเป็นที่จะต้องลิงก์ Google Sheet ให้ตรงกับ Google Sheet ที่เราคัดลอกมาใหม่นะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะแสดงผลข้อมูลจากฐานข้อมูลเดิมที่เราเอาสำเนามาใช้นะคะ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบขั้นตอนข้างต้นค่ะ จนกว่าจะครบทุกจุดของ Google Sheet OEE
Lately over me, you can tell me the truth.
Or do you still love me the way that I still love you?
เมื่อทำครบทุกจุดในหน้า OEE แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปในส่วนที่ 2 ค่ะ คือในหน้ารายงาน Plan Downtime ในส่วนของหน้านี้นะคะ เราก็จะทำในขั้นตอนเดิมโดยเพิ่มแหล่งข้อมูลจากชีตที่ชื่อว่า Actual Plan Downtime Record นะคะ แล้วก็กดเพิ่มรายงานค่ะ
You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby?
ในส่วนของ Plan Downtime เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะในส่วนของ Downtime Loss ค่ะ เราก็จะเพิ่มแหล่งข้อมูลเดิมนะคะ จาก Google Sheet ที่มีชีตที่ชื่อว่า Downtime Loss Record ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มรายงานได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการเพิ่มแหล่งข้อมูลตามขั้นตอน OEE แล้วก็ Actual Plan Downtime Record นะคะ ให้ครบทุกจุดค่ะ
Feelings coming back, oh yeah, yeah, and it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me.
ค่ะ เมื่อในหน้า Downtime Loss เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนสุดท้ายค่ะ ในหน้ารายงาน Reject Monthly นะคะ เราก็จะทำการเพิ่มแหล่งข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ โดยเลือกที่ Sheet Actual Product Record ค่ะ แล้วก็ทำการเพิ่มรายงานเลยค่ะ
Or do you still love me the way that I still love you? Girl, I know that I let Slip away, and I'm going insane. All because I want you back. I need you back. This is the biggest regret I'll ever have to face. Oh yeah. Me, baby, do you still love me? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you.
ค่ะ เมื่อสร้างรายงานเสร็จครบทุกหน้าแล้วนะคะ เราก็กดที่ดูค่ะ จากนั้นกด Copy Link นะคะ ด้านบนเอาไปใส่ใน Google Sheet เรานะคะ แทนที่ลิงก์อันเดิมค่ะ เราต้องเพิ่มทั้งในส่วนของเมนูแอดมินแล้วก็ในชีตเมนูนะคะ ค่ะ แล้วก็รอชีตบันทึกแป๊บนึงนะคะ